สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูที่ตัวอย่าง ยี่สิบเก้า และ สามสิบ นะลูก ตัวอย่าง ยี่สิบเก้า และ สามสิบ แตกต่างจากตัวอย่างก่อนหน้านี้อย่างไร ดูที่ตัวอย่าง ยี่สิบเก้า ก่อนค่ะ โจทย์ถ้า x อยู่ในช่วงมากกว่า สอง แต่น้อยกว่า ห้า ค่ะ และค่า y มากกว่าลบสี่แต่น้อยกว่าลบหนึ่ง ถ้าเราสังเกตที่โจทย์นะคะ ค่า x จะเป็นช่วงค่าบวก ส่วนค่า y จะเป็นช่วงค่าลบค่ะ ถ้ากรณีที่ช่วง x กับช่วง y มีช่วงที่แตกต่างกันคืออันนึงเป็นบวก อันนึงเป็นลบนะคะ ตอนที่เราจะทำหาค่าคูณกับหาร จะทำอีกวิธีหนึ่งได้นะคะะมาดูที่ค่าบวกกับค่าลบก่อนลูก ข้อที่หนึ่งให้ x บวก y ค่ะ ครูก็จะเขียนช่วง x มาก่อนเนาะ x มากกว่าสอง น้อยกว่าห้าค่ะ ส่วนค่า y คือ y มากกว่าลบสี่แต่น้อยกว่าลบหนึ่งลูก อ่ะถ้า x บวก y เราจะทำตรงๆลงมาเลยเนาะ เอาตรงกลางบวกตรงกลาง ซ้ายบวกซ้าย และค่าฝั่งขวาบวกฝั่งขวาค่ะ เราจะกลายเป็น สอง บวกกับลบสี่ x บวกกับ y และ ห้า บวกกับลบหนึ่งลูก ฝั่งซ้ายจะกลายเป็นลบสอง ตรงกลางได้ x บวก y เช่นเดิมค่ะ ส่วนฝั่งขวา ห้า บวกลบหนึ่งเป็น สี่ ดังนั้นเราจะได้ช่วงอสมการของ x บวก y แล้วค่ะ ข้อหนึ่งผ่านไปเนาะ ต่อมาที่ข้อสองค่ะ x ลบ y ลูก x มากกว่าสอง แต่น้อยกว่าห้าค่ะ และ y มากกว่าลบสี่ แต่น้อยกว่าลบหนึ่ง x ลบ y ค่ะ ตรงกลาง ลบตรงกลาง ค่าน้อยไปลบค่ามากจะได้ค่าที่น้อยถูกไหมคะ ค่ามากไปลบค่าน้อย เราจะได้ค่าที่มากค่ะ ดังนั้นเราจะเขียนอสมการได้เป็น สอง ลบกับลบหนึ่ง ตรงกลางก็จะเป็น x ลบ y ส่วนฝั่งขวาจะได้ ห้า ลบกับลบสี่ค่ะ ดังนั้นซ้ายมือกลายเป็น ลบลบเป็นบวกเนาะ จะได้ สาม น้อยกว่า x ลบ y และน้อยกว่าเลขเก้าค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสองผ่านไปแล้ว ครูขอขยับหน่อยนะลูก ต่อไปที่ข้อสามค่ะ ข้อที่สาม x คูณ y ที่ครูเกริ่นก่อนหน้านี้บอกว่าถ้าเป็นการคูณกับการหาร เราจะทำแตกต่างจากอันเดิมนะคะ แตกต่างอย่างไร กรณีที่คูณลูก ค่าหนึ่งเป็นบวก ค่าหนึ่งเป็นลบ โอกาสที่ค่าจะติดลบสูงถูกไหมคะ แต่ถ้าเช่นการบวก หนูเอาค่า ค่าที่เป็น บวกเจอกับค่าที่เป็นบวก มันก็ยังเป็นค่าที่เป็นบวกเนาะ ส่วนค่าลบเจอกับค่าลบก็ยังเป็นค่าลบค่ะ แต่ถ้าคูณปุ๊บ อันนึงบวก อันนึงลบ เจอกันเป็นอะไรคะ เป็นลบ โอเคเนาะ การหารเช่นกัน อันนึงบวก อันนึงลบ จะกลายเป็นลบ ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันล่ะ จะได้ค่าบวก ดังนั้นการคูณกับการหาร ครูจะหาค่าต่ำสุดและสูงสุดของช่วงคำตอบ โดยที่ครูจะใช้วิธีการเอาค่าที่น้อยที่สุด ไปคูณกับหารช่วงอสมการอีกอันนึงนะคะ และค่าที่มากที่สุดไปคูณกับหารช่วงอสมการอีกอันนึง เพื่อหาค่าต่ำสุดสูงสุดนะลูก อ่ะ x คูณ y ก็จะเอาเลขสองไปคูณกับลบสี่ถูกไหม อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนโยงไว้ให้เนาะ สองคูณกับลบสี่และสองคูณกับลบหนึ่ง อ่ะ ค่ามากเช่นกันค่ะ เอาห้าคูณกับลบสี่และห้าคูณกับลบหนึ่ง ถามว่าในระหว่างช่วงค่ะ เราสามารถเอามาคูณได้ไหม คูณได้เช่นกันนะคะ เช่นครูอาจจะเอาเลขสามมาคูณในช่วงอสมการนี้ แต่ว่าค่าที่มากที่สุดกับต่ำน้อยที่สุดจะอยู่ในช่วงที่เราเอาค่าน้อยกับค่ามากเนี่ยค่ะ ไปคูณกัน ดังนั้นครูก็เลยใช้แค่ค่ามากกับค่าน้อยมาคูณกันนะคะ อ่ะ เอาสองคูณเสร็จแล้วครูห้าคูณก่อน ห้าคูณกับลบสี่และห้าคูณกับลบหนึ่งค่ะ เราจะได้เป็นมีลบแปด ลบสอง ลบยี่สิบ และลบห้าค่ะ ในสี่คำตอบนี้ มันจะมีค่าต่ำสุดและน้อย โทษทีค่ะ ค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดอยู่ลูก ค่าที่ต่ำที่สุดคือ ลบยี่สิบ ถูกไหมคะ ส่วนค่าที่สูงที่สุดคือ ลบสอง ดังนั้น x คูณ y ค่ะ ก็จะมากกว่าลบยี่สิบ และน้อยกว่าลบสองค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นค่าต่ำสุดเนาะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นค่ามากที่สุดนะคะ ไปต่อที่ข้อสี่เลยลูก ข้อที่สี่ x หาร y ทำเช่นเดียวกันเลย แต่รอบนี้เอามาหารนะ เขาให้ x หารด้วย y ดังนั้นครูจะเอาค่า x ขึ้นก่อนนะคะ เราก็จะได้เศษสองส่วนลบสี่อ่ะ เศษสองส่วนลบสี่กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ถูกไหมคะ และต่อมา สองส่วนลบหนึ่งกลายเป็นลบสอง ต่อมาห้าส่วนลบสี่ค่ะ ห้าส่วนลบสี่จะได้ค่าประมาณลบหนึ่งจุดสองเนาะ อ่ะ และต่อมาลบห้า โทษทีค่ะ ห้าส่วนลบหนึ่ง ก็ได้ลบห้า อ่ะมาดูที่ค่าต่ำสุดสูงสุดลูก ค่าที่ต่ำที่สุดคือลบห้าถูกไหมคะ ส่วนค่าที่สูงที่สุดคือลบหนึ่งส่วนสองหรือประมาณลบศูนย์จุดห้า ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ x หารด้วย y จะมากกว่าลบห้าค่ะ แต่น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสอง เอาค่าที่ต่ำที่สุดและมากที่สุดมาใช้เนาะ อ่ะต่อไปตัวอย่างที่สามสิบค่ะ x คูณ y x คูณ y ไปดูที่โจทย์ลูก อันนึงเป็นค่าลบ อันนึงเป็นค่าบวก เราต้องมานั่งหาค่าต่ำสุดสูงสุดถูกไหม อ่ะเอา x ก่อนเนาะ ลบสาม คูณกับห้า และลบสาม คูณกับสิบ ต่อมาเอาลบหนึ่งคูณกับห้าและลบหนึ่งคูณกับสิบค่ะ อันนี้เนาะ ลบ ลบสามคูณทั้งค่ามากและค่าน้อย และอีกอันนึงก็จะเอาลบหนึ่งคูณทั้งค่ามากและค่าน้อยเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจะกลายเป็นลบสิบห้า ลบสามสิบ ลบห้าและลบสิบค่ะ ค่าต่ำสุดสูงสุด ค่าต่ำสุดคือลบสามสิบถูกไหมลูก ยิ่งลบมากยิ่งมีค่าน้อยเนาะ และค่าที่มากที่สุดคือลบห้าค่ะ ดังนั้นเราจะได้คำตอบแล้วว่า ถ้าเอา x คูณ y จะมากกว่าลบสามสิบและน้อยกว่าลบห้าค่ะ ต่อมาข้อที่สอง x หาร y ค่ะ เขาเอา x มาก่อน ดังนั้นตอนที่เราเขียนเศษด้านบนจะมาจากค่า x นะคะ อ่ะ x หารด้วย y ค่ะ ก็จะเป็นลบสามหารด้วยห้า ลบสามหารด้วยสิบ ลบหนึ่งหารด้วยห้า และลบหนึ่งหารด้วยสิบค่ะ ลบสามส่วนห้าจะได้ค่าประมาณลบศูนย์จุดหกเนาะ ลบสามส่วนสิบ ประมาณลบศูนย์จุดสาม หนึ่งส่วนห้า ลบศูนย์จุดสอง อ่ะหนึ่งส่วนสิบได้ลบศูนย์จุดหนึ่งค่ะ ค่าที่มากที่สุด ค่าที่มากที่สุดคือ ลบศูนย์จุดหนึ่งอันนี้เนาะ ส่วนค่าที่น้อยที่สุดคือลบศูนย์จุดหกค่ะ ดังนั้นเราได้คำตอบของ x หาร y แล้วลูก x หารด้วย y จะมากกว่า ลบสามส่วนห้า แต่น้อยกว่าลบหนึ่งส่วนสิบค่ะ ไปต่อที่ข้อสาม ข้อที่สามโจทย์สั่งให้หา x กำลังสองหารด้วย y ค่ะ x กำลังสองไปสังเกตที่ x กำลังสองก่อนลูก x คือลบ ถูกไหมคะ ถ้ายกกำลังสองหมายความว่าเอา x คูณ x การคูณ ลบทั้งคู่ ครูบอกแล้วว่าเราทำแบบวิธีตรงได้ถูกไหมอ่ะหา x กำลังสองก่อนเนาะ ก็คือเอา x คูณกับ x ค่ะ x มากกว่าลบสามน้อยกว่าลบหนึ่ง มากกว่าลบสามน้อยกว่าลบหนึ่งค่ะ อะสมการเหมือนกัน การคูณสามารถคูณวิธีตรงได้เลยเนาะ เราก็จะได้เป็น อันนี้เก้า คูณลบเข้าอะสมการเราจะเปลี่ยนทิศถูกไหม อันนี้เป็น x กำลังสอง มากกว่าหนึ่ง ดังนั้นหนูได้ x กำลังสองมากกว่าหนึ่ง แต่น้อยกว่าเก้า หรือใครจะยกกำลังสองเลยก็ได้นะลูก หรือใครจะใช้ตัวเลขยกกำลังสองเลยก็ได้นะคะ อ่ะมาต่อที่ค่า y ค่ะ อ่ะค่า y คือมากกว่าห้าแต่น้อยกว่าสิบลูก ดูช่วงอสมการของเราค่าบวกและค่าบวก เอามาหารกัน ทำยังไงคะ จะเป็นตัวไขว้ถูกไหม ตรงกลางหารกันตรงๆเลย ซ้ายหารขวาจะมาตอบซ้ายก็คือน้อยหารมากเนาะ อีกซีกหนึ่งก็จะเป็นขวาหารด้วยซ้าย หรือค่ามากหารด้วยค่าน้อย อ่ะฝั่งซ้ายกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบ ตรงกลางได้ x กำลังสองส่วน y และขวามือคือ เก้าหารด้วยห้าค่ะ ดังนั้นเราจะได้ช่วงอสมการ x กำลังสองส่วน y แล้วลูก บรรทัดนี้ก็จะเป็นคำตอบ ดังนั้นการบวกลบคูณหารช่วงจะจบที่ตัวอย่างที่สามสิบนะคะ วันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ